ล่าสุดครับนักเตะอย่างเมสันกรีนวูดกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมลาลิก้าสเปนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมลาลิก้าสเปนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมอย่างเกตาเฟ่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างโอซาซูน่านะครับซึ่งเกมนี้นะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดเลยครับนักเตะอย่างเมสันกรีนวูดนะครับก็สามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหนึ่งแหละครับ ซึ่งในการลงเล่นในครั้งนี้นะครับนักเตะอย่างเมสันกรีนวูดนะครับในระหว่างที่เขากำลังวอร์มอัพอยู่นะครับมีแฟนบอลทีมเยือนนะครับอย่างโอซาซูน่าร้องเพลงนี้โห่ไล่ให้ไปตายด้วยเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเสียงเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรเมสันกรีนวูดได้นะครับเขาลงมาเล่นในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ช่วยทีมนะครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไปสามประตูต่อสองเก็บสามแต้มได้สำเร็จแล้วครับ สำหรับการกลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะครับของเมสันกรีนวูดนะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมาลงเล่นในรอบปีเลยครับโดยครั้งสุดท้ายนะครับเขาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับและนี่คือครั้งแรกครับที่เขากลับมาเดบิวต์ลงเล่นเกมฟุตบอลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ โดยหลังจากจบเกมนี้นะครับก็มีการรายงานข่าวจาก The Athletic ยู เค ครับมีการบอกว่าทางลาลิก้านะครับจะหาตัวผู้ทำความผิดในการโห่ไล่ทางเมสันกรีนวูดในครั้งนี้ครับ ส่วนทางด้านกุนซือของโอซาซูน่านะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับประณามคนที่ทำเรื่องเหล่านี้ครับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ แต่อย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์นี้ก็ไม่ทำให้เมสันกรีนวูดสะทกสะท้านแต่อย่างใดครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับมีการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวโดยบอกว่ามีความสุขแฮปปี้มากๆครับกับการเดบิวต์ในครั้งนี้แล้วก็การเดบิวต์ของเขาจบด้วยการคว้าสามแต้มครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนักเตะเมสันกรีนวูดนะครับนักเตะที่หลายๆคนบอกว่านี่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ดีเป็นอย่างมากครับกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากนี้ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าผลงานของเมสันกรีนวูดในลาลิก้าสเปนจะเป็นอย่างไรครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี เก้าสิบ วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับนักเตะอย่างเมสันกรีนวูดครับคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับในการเล่นเกมลาลิก้าสเปนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ